สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานช่างกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Chevrolet optra นะครับ อาการของรถลูกค้านะครับ มีกุญแจอยู่แล้วนะครับ แต่พอจะสตาร์ทรถนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกุญแจ เสร็จแล้วนะครับ ไฟ Security ข้างประตูจะติดแดงค้างนะครับ จะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ เป็นอาการประจำของ Chevrolet optra เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ เดี๋ยวทางร้านกุญแจไทยนะครับ จะเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นส่วนที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติด ลงทะเบียนระบบ อี โม เสร็จจะมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูหลังจากทำเสร็จนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนอะไหล่เสร็จลงทะเบียนระบบ อี โม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวใช้กุญแจดอกเดิมนะครับ ลองสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไฟ Security ด้านข้างนะครับ ที่ติดแดงค้างก็ดับลงปกตินะครับ ใช้งานเรียบร้อยนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น บายพาสระบบ อี โม ออกนะครับ ไม่ต้องกลัวจะเกิดปัญหาแบบเดิมขึ้นอีกนะครับ จะเครื่องเย็นจะสตาร์ทตอนเช้าก็ติดง่ายเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ เจอสาเหตุไฟ Security ตรงข้างประตูแดงค้างแล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ของรถ Chevrolet optra เครื่องยนต์ พันหกร้อย นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการซ่อมถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางครับ